วันนี้ที่มาเปิดตัวเนี่ยรู้สึกแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ตู้ไวน์กับเทคโนโลยีได้มารวมกัน วันนี้รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงาน เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้partner กับตู้ไวน์ Temptech ซึ่งสำหรับอูเนี่ยถือว่าเป็นตู้ไวน์ที่เป็นอันดับหนึ่งในใจเลย เพราะว่าอยู่กับตู้ไวน์ Temptech มาไม่เคยผิดหวังเลย ทั้งการคุมอุณหภูมินะคะ ความชื้นต่างๆ แล้วก็โดยเฉพาะตู้ไวน์ตู้เนี้ยเนี่ยประทับใจมากเลย เพราะว่าปกติเราจะชอบลืมว่าเราจะใส่ไวน์อะไรเข้าไปในตู้บ้าง แต่ตัวเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เขาสามารถจดทั้งแบรนด์ทั้งสต็อก แล้วก็ทั้งปีของไวน์ที่เราชอบเข้าไปอยู่ในตู้ แล้วเข้าในแอปพลิเคชัน Vivino ที่มันเป็นแอปพลิเคชันที่คนเป็น wine lover ใช้อยู่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าลูกค้าทุกคนที่เข้ามาได้ลองสัมผัสประสบการณ์กับ Temptech วันนี้ ก็คงจะเชื่อมั่นกับตู้ไวน์ที่กำลังจะได้พบประสบการณ์ตรงนี้กลับไปที่บ้านของคุณนะคะ แล้วก็ยังมีservice ที่ดีมาก ๆ เนื่องจากว่ามีตู้สำรองเข้าไปทดแทนให้คุณได้ทุก ๆ ครั้งถ้าตู้ไวน์เกิดมีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อตู้ไวน์ Temptech เรามองว่ามันเป็น lifetime partner ของเรา มีตู้ไวน์ Temptech อยู่ในบ้านแล้วทำให้รู้สึกมั่นใจอุ่นใจกับไวน์ที่เรารักด้วยค่ะ